dw Put วันนี้นะครับ ลองไปวางหน้าเทรดกันดูนะครับ ก็มีตัวสผตัว For Smart เจ เอ็ม ที เค ที ซี แล้วก็ Siri นะครับ ก็เป็นตัวที่เหลี่ยมเทรดพอได้นะครับ ก็ลองไปวางหน้าเทรดดูสำหรับการมองลงหรือว่าเล่น put หรือว่า SBL ก็แล้วแต่นะครับ ลองไปหาจุด stop loss ดู แล้วก็วางหน้าเทรดดูนะครับ ในวันอาจจะมีการเด้งบ้างในรายตัวนะฮะก็หาจุดที่ safe ๆหน่อยในการเข้านะครับ ส่วนกลยุทธ์ตลาดนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรอบนะครับ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็มองว่าการที่มันไม่หลุด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เมื่อเกาะอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็คือมองว่าน่าจะต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถ้าลองไปดูคลิปก่อนของเราก็จะเห็นนะครับว่า เราให้เปลี่ยนนะครับแนวรับเดิมคือ หนึ่งสามห้าศูนย์ เพราะว่าอาจจะไม่ได้นะ หนึ่งสามห้าศูนย์ อาจจะมีการทะลุลงไปข้างล่างได้นะครับ เพราะว่ายืน หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ได้อาจจะมีการเด้งโซนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ โซนนี้นะครับ ก็คือตรงที่เด้งในกรอบนี้แล้วเดี๋ยวทะลุลงข้างล่างได้นะครับ ดังนั้นมองไปทางลงไปก่อนนะครับ ขึ้นมาก็ขายตามแนวต้านในแต่ละตัว บางตัวงบออกมาดีนะครับ ก็อาจจะมีการเปิดโดดระหว่างทางได้นะครับ